สวัสดีครับ Plug and Play Showcase วันนี้ผมนายดำเกิงนะครับ จะมานำเสนอคอมพิวเตอร์ Ultrabook ของ Acer ที่สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มันมีดีอะไร ตรงไหนยังไงถึงได้ราคาแพงขนาดนี้มาดูกันครับ ในตัว Ultrabook ตัวนี้จะมีความหนาเพียง สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งกิโลยี่สิบห้ากรัมเท่านั้นเอง และแบตเตอรี่ตัวนี้สามารถ standby ได้นาน ห้าถึงสาม วัน ในโหมด standby กลับมาใช้งานปกติ น้อยกว่า สอง วินาที และชุดแบตเตอรี่ชุดนี้จะเป็นโพลิเมอร์ลิเธียมแบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ชนิดที่ดีที่สุดเท่าที่หาได้ในทุกวันนี้ของโลกเรานะครับ คราวนี้เราจะมาคุยเรื่องตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องชนิดนี้จะเป็นอลูมิเนียมแมกนีเซียมอลลอย ซึ่งขอซื้อลิขสิทธิ์มาจากองค์การนาซานะครับ ป๊าบเรามาดูทางด้านพอร์ตกันนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อของตัวนี้แทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่า จะแอบเอาไว้ใต้ตัวเครื่องโดยใช้ระบบไฮดรอลิกมีไฟเลี้ยงนะครับ และพอร์ตเมื่อเปิดออกมาจะเจอ ยู เอส บี อยู่ สอง ช่อง สอง ช่องนี้จะไม่ใช่ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ แต่จะเป็นพอร์ต Thunderbolt ซึ่งมีความเร็วมากกว่า ยู เอส บี ธรรมดา ยี่สิบ เท่า ในชุดจะประกอบไปด้วยเมาส์ไร้สายและ soft case ที่มีไปให้อยู่แล้ว แต่หากว่าลูกค้าซื้อจากทางเว็บไซต์ของ Plug and Play วันนี้ รับฟรี gift set และของกำนัลมากมายนะครับ สุดท้ายอย่าลืมติดตาม Plug and Play Showcase ในครั้งต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ